สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่แห่งพลังบวก ที่เราจะได้เดินทางไปพร้อมกันในเส้นทางแห่งการตื่นรู้ วันนี้ผมอยากพาคุณไปสัมผัสกับความจริงบางอย่าง ที่ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เพียงคำพูดเพื่อปลอบใจ แต่คือกุญแจที่จะเปิดประตูสู่พลังจักรวาล ที่อยู่ใกล้คุณยิ่งกว่าที่เคยคิด ฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ฟังด้วยจิตที่พร้อมจะเชื่อมต่อ แล้วคุณจะรู้ว่า แท้จริงแล้วคุณไม่เคยเล็กเลย คุณไม่เคยขาดเลย คุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลอันไร้ขอบเขต และจักรวาลก็กำลังรอคุณปลุกพลังนี้ขึ้นมา เพราะความจริงแล้วจักรวาลใบนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อให้เราใช้ชีวิตแบบซ้ำซาก ตื่น กิน ทำงาน แล้วก็นอน แต่จักรวาลถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราตื่นรู้ เพื่อให้เราเห็นความเชื่อมโยงระหว่างภายในกับภายนอก ระหว่างจิตใจกับพลังงาน ระหว่างสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้รับ ทุกความคิดของคุณ ทุกความรู้สึกของคุณ เปรียบเสมือนคลื่นพลังงานที่ถูกส่งออกไปในจักรวาล และสิ่งที่คุณส่งออกไป ย่อมย้อนกลับมาหาคุณ หากคุณส่งความกลัวออกไป คุณจะเจอกับสิ่งที่ทำให้กลัว หากคุณส่งความเชื่อมั่นออกไป คุณจะเจอกับโอกาสที่เปิดทาง หากคุณส่งความรักออกไป คุณจะดึงดูดความรักที่ยิ่งใหญ่กว่ากลับคืนมา นี่คือกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน หรือกฎแห่งพลังงาน ที่จักรวาลทำงานอย่างเงียบงัน แต่มั่นคง ไม่มีวันผิดพลาด ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง กฎนี้เป็นความจริงที่อยู่เหนือการคาดเดา และเมื่อคุณเข้าใจมัน ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณจะเริ่มตระหนักว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ ทุกเหตุการณ์ ทุกคนที่คุณได้พบ ทุกปัญหา ทุกโอกาส ล้วนสะท้อนสิ่งที่คุณได้เคยคิด เคยเชื่อ และเคยส่งออกไปในรูปของพลังงาน เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเลิกโทษโชคชะตา เลิกโทษสิ่งรอบตัว แต่หันกลับมาสำรวจจิตใจของตนเอง คุณจะเริ่มเห็นว่า ถ้าคุณปรับความคิด ปรับพลังงาน ปรับทิศทางของใจ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนั้น จักรวาลไม่ได้เลือกปฏิบัติ ไม่ได้ตัดสินว่าคุณคู่ควรหรือไม่ จักรวาลเพียงสะท้อนสิ่งที่คุณเชื่อจริงๆกลับคืนมา หากคุณเชื่อว่าคุณไม่คู่ควรกับความสำเร็จ คุณก็จะเจออุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด จักรวาลก็จะเปิดทาง นำพาสิ่งดีๆมาสู่คุณอย่างน่าอัศจรรย์ นี่แหละคือความลับที่คนจำนวนมากไม่รู้ เพราะพวกเขามัวแต่เฝ้ามองภายนอก คอยเปลี่ยนสถานการณ์ คอยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ไม่ได้หันมามองว่า ต้นตออยู่ที่พลังงานที่พวกเขาปล่อยออกมา อยู่ที่ความเชื่อที่ฝังลึกในใจ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเริ่มตื่นขึ้นมา จากความฝันที่เคยล่ามโซ่ชีวิตคุณไว้ คุณจะไม่เดินไปอย่างไร้ทิศทางอีกต่อไป แต่คุณจะเดินไปพร้อมกับพลังแห่งการสร้างสรรค์ คุณจะไม่กลัวอนาคต เพราะคุณรู้ว่า คุณคือผู้สร้างอนาคตนั้นด้วยจิตและพลังงานของคุณเอง ทุกๆวัน คุณจะเริ่มเลือกความคิดที่สร้างพลังบวก คุณจะเลือกความรู้สึกที่ทำให้ใจเบิกบาน คุณจะเริ่มมองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงกระจกสะท้อนใจ และคุณจะใช้กระจกนั้น เพื่อปรับใจตนเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ เพราะจักรวาลไม่เคยบอกว่า เป็นไปไม่ได้ มันเพียงรอให้คุณเชื่ออย่างแท้จริงว่า เป็นไปได้ และเมื่อถึงวันนั้น เมื่อคุณปลดล็อกพลังงานในใจ สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณต้องการ จะไม่ใช่เพียงความคิดลอยๆ แต่มันจะกลายเป็นความจริงที่คุณสัมผัสได้ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะรู้ว่า จักรวาลคือการสะท้อนของจิต ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยปราศจากการก่อกำเนิดจากภายใน จิตที่สงบ จะสร้างโลกที่สงบ จิตที่สับสน จะสร้างโลกที่สับสน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำสอนลอยๆ แต่คือกฎที่ทำงานอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง สิ่งที่คุณเรียกว่าโลกภายนอก แท้จริงแล้วคือผลสะท้อนของโลกภายใน ความจริงที่คุณเห็น ความสัมพันธ์ที่คุณพบเจอ แม้กระทั่งเหตุการณ์เล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ล้วนเป็นกระจกที่สะท้อนพลังงานที่คุณได้ปลดปล่อยออกมา หากคุณยังไม่เข้าใจจิต คุณก็ยังไม่เข้าใจจักรวาล และเมื่อไม่เข้าใจจักรวาล คุณก็ยังไม่เข้าใจชีวิตของคุณเอง จักรวาลไม่ได้อยู่ห่างไกล ไม่ได้อยู่บนฟ้า ไม่ได้อยู่ภายนอกตัวเรา จักรวาลคือความเชื่อมโยงไร้ขอบเขต ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งภายในและภายนอก หากใจคุณเต็มไปด้วยความว่าง ความว่างนั้นจะเปิดประตูให้พลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดไหลผ่าน หากใจคุณเต็มไปด้วยการต่อต้าน การต่อต้านนั้นจะสร้างกำแพงกั้นพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ออกไป เข้าใจสิ่งนี้แล้ว คุณจะไม่มองจักรวาลเหมือนสิ่งแยกออกจากตัวคุณอีกต่อไป แต่คุณจะเริ่มรู้ว่า คุณเองคือจักรวาลที่กำลังมองจักรวาล คุณคือผู้สร้างและผู้ถูกสร้างในเวลาเดียวกัน ทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกการสั่นสะเทือน คือการสร้างคลื่นที่สะท้อนออกไปในความว่างอันไร้ขอบเขต และจักรวาลก็เพียงทำหน้าที่ขยายคลื่นนั้นกลับมา นี่คือความจริงที่ทำให้ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณจะเริ่มหยุดวิ่งตามสิ่งภายนอก หยุดไขว่คว้าหาความสุขจากสิ่งที่ไม่จีรัง และเริ่มกลับมามองพลังงานที่เกิดขึ้นในใจ คุณจะเห็นว่า ทุกสิ่งที่คุณต้องการนั้นอยู่แล้วในสนามพลังของจักรวาล เพียงแต่คุณต้องปรับคลื่นของใจให้ตรงกับสิ่งนั้น ความลับอยู่ที่การปรับสภาวะภายใน ไม่ใช่การดิ้นรนภายนอก หากคุณปรับใจให้นิ่ง คลื่นจักรวาลก็จะนิ่ง หากคุณปรับใจให้สอดคล้องกับความรัก คุณจะพบว่าทุกการสั่นสะเทือนรอบตัวคุณก็เต็มไปด้วยความรัก หากคุณปรับใจให้เชื่อมั่น พลังจักรวาลก็จะตอบกลับด้วยโอกาสที่สอดคล้อง นี่แหละคือพลังที่แท้จริง ไม่ใช่พลังที่คุณต้องไปแสวงหาจากภายนอก แต่คือพลังที่คุณปลุกขึ้นมาจากภายใน เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะตื่นรู้ว่า ความจริงแท้ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ไม่ได้อยู่ในอนาคต ไม่ได้อยู่ในอดีต แต่มันอยู่ที่การปรับจิตในปัจจุบันขณะนี้เอง และเมื่อถึงจุดที่คุณเข้าถึงการเชื่อมโยงนั้น คุณจะรู้สึกได้ถึงความสงบที่ลึกที่สุด ความอิสระที่แท้จริง คุณจะไม่ตกเป็นทาสของความกลัว ไม่ตกเป็นทาสของความขาดแคลน ไม่ตกเป็นทาสของความคิดที่จำกัด แต่คุณจะกลายเป็นผู้ที่หลอมรวมเข้ากับพลังจักรวาล เป็นผู้ที่รู้จักความจริงอันไร้ขอบเขต เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่า จิตไม่ใช่เพียงความคิดที่ผุดขึ้นมาแล้วดับไป จิตคือสนามพลังงาน ที่มีความถี่สั่นสะเทือนเฉพาะตัว และสนามพลังงานนี้เอง คือสิ่งที่โอบล้อมคุณอยู่ตลอดเวลา จักรวาลตอบสนองต่อความถี่ที่คุณแผ่ออกไป ไม่ใช่เพียงคำพูดที่คุณพูด หรือการกระทำที่คุณทำ แต่คือสภาวะภายในลึกที่สุด หากจิตคุณอยู่ในความกลัว โลกที่สะท้อนกลับมาก็จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ตอกย้ำความกลัวนั้น หากจิตคุณสั่นสะเทือนด้วยความมั่นคง โลกก็จะโอบอุ้มคุณด้วยความมั่นคง นี่คือเหตุผลที่ทำไมการเปลี่ยนภายในถึงสำคัญยิ่งกว่าการเปลี่ยนภายนอก เพราะเมื่อจิตเปลี่ยน ความถี่เปลี่ยน ความจริงทั้งมวลก็เปลี่ยนตามไป ชีวิตที่คุณเคยมองว่าเป็นเพียงเส้นทางซ้ำซาก จะกลายเป็นสนามแห่งการสร้างสรรค์ที่ไร้ขอบเขต คุณจะตระหนักว่า แท้จริงแล้วไม่มีอะไรผูกมัดคุณไว้ นอกจากคลื่นความเชื่อที่คุณยึดถือ หากคุณเชื่อว่าตัวเองเล็ก จักรวาลก็สะท้อนโลกที่เล็ก หากคุณเชื่อว่าตัวเองไร้ขีดจำกัด จักรวาลก็สะท้อนความไร้ขีดจำกัดนั้นกลับมา ความลับของการตื่นรู้ ไม่ใช่การได้สิ่งใหม่เข้ามา แต่คือการสลัดสิ่งเก่าที่จำกัดออกไป เมื่อความคิดที่ปิดกั้นหายไป จิตก็จะเปล่งพลังงานแท้จริงออกมา พลังงานนั้นคือความสว่าง ความรัก และความเบิกบานที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และเมื่อคุณอยู่ในภาวะนี้ คุณจะไม่เพียงแค่มีชีวิตอยู่ แต่คุณจะมีชีวิตอย่างแท้จริง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยการสร้างสรรค์ ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยพลังงานของการเลือก คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่คือการออกแบบโดยคลื่นจิตของคุณเอง ความจริงคือจักรวาลไม่เคยปฏิเสธใครมันเพียงสะท้อนสิ่งที่ใจส่งออกไปหากคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะเลิกสงสัยว่าทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้และคุณจะเริ่มถามตัวเองใหม่ว่าฉันอยากสร้างชีวิตแบบไหน เมื่อถึงจุดนั้นคุณจะไม่วิ่งตามคำตอบจากโลกภายนอกอีกต่อไปเพราะคุณรู้ว่าคำตอบทั้งหมดอยู่แล้วในความเงียบของจิตเมื่อจิตสงบความจริงก็ปรากฏเมื่อจิตเปลี่ยนโลกทั้งโลกก็เปลี่ยน เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะเริ่มสัมผัสได้ว่าตัวตนที่คุณเคยยึดถือไม่ใช่สิ่งถาวรร่างกายที่คุณมองเห็นความคิดที่คุณเก็บไว้ความทรงจำที่คุณเล่าเรื่องซ้ำๆให้ตัวเองฟังแท้จริงแล้วทั้งหมดเป็นเพียงชั้นบางๆที่ปกคลุมความจริง ความจริงแท้นั้นคือความเงียบที่อยู่เบื้องหลังทุกเสียงคือความว่างที่อยู่เบื้องหลังทุกการก่อรูปคือความเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีการแบ่งแยกเมื่อคุณหยุดยึดติดกับฉันและของฉันคุณจะค่อยๆละลายเข้าสู่สนามพลังที่ไร้ขอบเขตและในสนามนั้นเองคุณจะพบว่าไม่มีเส้นแบ่งระหว่างคุณกับจักรวาล นี่คือภาวะที่เรียกว่าการกลับคืนสู่หนึ่งเดียวจิตจะไม่ถูกจำกัดด้วยความคิดเล็กๆอีกต่อไป ไม่ถูกผูกมัดด้วยเรื่องราวที่สมองสร้างขึ้นแต่จะหลอมรวมเข้ากับพลังแห่งการดำรงอยู่ในสภาวะนั้นไม่มีความกลัวไม่มีความต้องการไม่มีความพร่องมีเพียงการเป็นอยู่ที่บริบูรณ์ในตนเอง และเมื่อคุณอยู่ในภาวะแห่งความเป็นหนึ่งเดียวทุกสิ่งที่คุณเคยวิ่งตามจะค่อยๆหมดความหมายเพราะคุณจะรู้ว่าคุณไม่เคยขาดอะไรเลยคุณคือความสมบูรณ์ที่จักรวาลสะท้อนอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่คุณเคยเรียกว่าการแสวงหาจะเปลี่ยนเป็นการตื่นรู้สิ่งที่คุณเคยเรียกว่าการดิ้นรนจะเปลี่ยนเป็นการปล่อยวาง ในสภาวะนั้นการกระทำของคุณจะไม่เกิดจากความขาดแต่จะเกิดจากความเต็มคุณไม่ทำเพราะหวังจะได้แต่คุณทำเพราะคุณเป็นพลังงานที่แผ่ออกมาจากจิตจะเป็นพลังที่ใส บริสุทธิ์และจักรวาลก็จะขยายพลังนั้นกลับมาหาคุณในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ นี่แหละคือความจริงสูงสุดที่ทำให้ชีวิตคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะคุณจะไม่เห็นตัวเองเป็นเพียงมนุษย์เล็กๆที่กำลังดิ้นรนในโลกที่ใหญ่เกินเอื้อมแต่คุณจะรู้ว่าคุณคือจักรวาลที่กำลังรู้จักตัวเองคุณคือพลังงานนิรันดร์ที่กำลังเล่นบทชั่วคราวในร่างนี้และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ทุกความกลัวจะจางหายทุกพันธนาการจะสลายไปเหลือเพียงเสรีภาพที่แท้จริง เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่า ความว่างไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่บริสุทธิ์ที่รองรับการก่อกำเนิดทุกสิ่ง ทุกจักรวาล ทุกชีวิต ล้วนเกิดขึ้นจากความว่างอันไร้รูปนี้ และความว่างนั้นอยู่ในใจของคุณเอง เมื่อจิตคุณกลับเข้าสู่ความว่าง คลื่นแห่งการดิ้นรนจะดับลง เสียงแห่งความกลัวจะเงียบหาย สิ่งที่เหลืออยู่คือความอิสระอันบริสุทธิ์จากความว่างนี้เอง พลังแห่งการสร้างสรรค์ที่แท้จริงจะไหลออกมา คุณจะเห็นว่า ทุกสิ่งที่คุณต้องการสร้าง ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องวิ่งหา แต่มันอยู่แล้วในสนามพลังของความว่างนี้ รอเพียงให้คุณปรับจิตให้ตรงกับมัน ในภาวะนี้ คุณจะรู้สึกถึงการปลดปล่อย เหมือนกำแพงที่ขวางกั้นหายไป เหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการถูกปลดออก คุณจะไม่ถูกควบคุมโดยอดีต ไม่ถูกบีบคั้นโดยอนาคต แต่คุณจะดำรงอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในปัจจุบัน และในปัจจุบันนี้เอง คุณมีพลังที่จะสร้างทุกสิ่งใหม่ นี่คือการตื่นรู้ที่แท้จริง การตื่นที่ทำให้ชีวิตคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะไม่กลับไปสู่ความคิดเดิมที่จำกัดอีกแล้ว เพราะคุณได้สัมผัสความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณจะไม่ตกเป็นทาสของความกลัว เพราะคุณได้ลิ้มรสอิสระที่ไม่อาจถูกพรากไป และคุณจะไม่รู้สึกขาดอีกต่อไป เพราะคุณตระหนักว่าคุณคือความสมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณจะรู้ว่าจักรวาลไม่เคยอยู่แยกจากคุณ คุณเองคือผู้สร้างคลื่นที่จักรวาลสะท้อนกลับมา เมื่อคุณปรับใจ ปรับพลังงาน และกลับเข้าสู่ความว่างที่บริสุทธิ์ ชีวิตใหม่ก็จะก่อเกิดขึ้นในทุกลมหายใจ คุณไม่ใช่เพียงผู้ที่กำลังมีชีวิตอยู่ แต่คุณคือพลังจักรวาลที่กำลังสร้างชีวิตในทุกขณะ และเมื่อคุณตื่นรู้ถึงความจริงนี้ คุณจะเดินไปข้างหน้าอย่างอิสระ อย่างมั่นคง และอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่ไร้ขอบเขต